1. มุสาวาทวรรค 3. เปสุญญสิกขาบท ว่าด้วยการกล่าวส่อเสียด เรื่องพระฉัพพัคคี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถาบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นผู้ภิกษุฉัพพัคคีไปยุแย่ผู้ภิกษุผู้บาดหมางกัน ทะเลาะกัน วิวาทกัน คือฟังเรื่องข้างนี้แล้วไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายข้างนี้ ฟังเรื่องข้างโน้นแล้วมาบอกข้างนี้เพื่อทำลายข้างโน้น ด้วยเหตุนั้นความบาดหมางที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และความบาดหมางที่เกิดขึ้นแล้วก็รุนแรงยิ่งขึ้น ภิกษุผู้มักน้อยสันโดษจึงพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีจึงไปยุแย่พวกภิกษุผู้บาดหมางกันทะเลาะกัน วิวาทกัน คือฟังเรื่องข้างนี้แล้วไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายข้างนี้ ฟังเรื่องข้างโน้นแล้วมาบอกข้างนี้เพื่อทำลายข้างโน้น ด้วยเหตุนั้น ความบาดหมางที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และความบาดหมางที่เกิดขึ้นแล้วก็รุนแรงยิ่งขึ้น ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพัคคีว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าพวกเธอไปยุแย่พวกภิกษุผู้บาดหมางกัน ทะเลาะกัน วิวาทกัน คือฟังเรื่องข้างนี้แล้วไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายข้างนี้ ฟังเรื่องข้างโน้นแล้วมาบอกข้างนี้เพื่อทำลายข้างโน้น ด้วยเหตุนั้น ความบาดหมางที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และความบาดหมางที่เกิดขึ้นแล้วก็รุนแรงยิ่งขึ้น จริงหรือ พวกภิกษุชาวภักคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงไปยุแย่พวกภิกษุผู้บาดหมางกัน ทะเลาะกัน วิวาทกัน คือฟังเรื่องข้างนี้แล้วไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายข้างนี้ ฟังเรื่องข้างโน้นแล้วมาบอกข้างนี้เพื่อทำลายข้างโน้น ด้วยเหตุนั้น ความบาดหมางที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และความบาดหมางที่เกิดขึ้นแล้วก็รุนแรงยิ่งขึ้น โมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีเพราะส่อเสียดภิกษุ เรื่องพระฉัพพัคคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ที่ชื่อว่าส่อเสียดได้แก่คำส่อเสียดด้วยอาการสองอย่าง คือหนึ่งต้องการให้ผู้อื่นชอบตน สองต้องการให้ผู้อื่นแตกกัน ภิกษุกล่าวส่อเสียดด้วยอาการ10 อย่าง คือหนึ่งชาติกำเนิดบ้าง สองชื่อบ้าง สามตระกูลบ้าง สี่หน้าที่การงานบ้าง ห้าศิลปวิทยาบ้าง หกความเจ็บไข้บ้าง เจ็ดรูปลักษณ์บ้าง แปดกิเลสบ้าง เก้าอาบัติบ้าง 10คำด่าบ้าง บทภาชนี ที่ชื่อว่าชาติกำเนิดได้แก่ชาติกำเนิดสองอย่าง คือหนึ่งชาติกำเนิดต่ำ สองชาติกำเนิดสูง ที่ชื่อว่าชาติกำเนิดต่ำได้แก่ชาติกำเนิดคนจันทานชาติกำเนิดคนจักสารชาติกำเนิดนายพรานชาติกำเนิดช่างรถ ชาติกำเนิดคนเทขยะ นี้จัดเป็นชาติกำเนิดต่ำ ที่ชื่อว่าชาติกำเนิดสูงได้แก่ ชาติกำเนิดกษัตริย์ ชาติกำเนิดพราหมณ์นี้จัดเป็นชาติกำเนิดสูง ที่ชื่อว่าคำด่าได้แก่คำด่าสองอย่างคือหนึ่งคำด่าหยาบ สองคำด่าสุภาพ ที่ชื่อว่าคำด่าหยาบได้แก่ คำด่าว่าท่านเป็นอูฐท่านเป็นแพะท่านเป็นโคท่านเป็นลาท่านเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านเป็นสัตว์นรก ท่านไม่มีสุคติหวังได้แต่ทุคติเท่านั้น คำด่าที่เกี่ยวกับการร่วมประเวณีหรือคำด่าที่เกี่ยวกับอวัยวะของชายหญิง นี้จัดเป็นคำด่าหยาบ ที่ชื่อว่าคำด่าสุภาพได้แก่ คำด่าว่าท่านเป็นบัณฑิตท่านเป็นคนฉลาดท่านเป็นนักปราชญ์ท่านเป็นพหูสูตรท่านเป็นธรรมกถึก ท่านไม่มีทุคติหวังได้แต่สุคติเท่านั้น นี้จัดเป็นคำด่าสุภาพ อุปสัมบันกล่าวส่อเสียดอุปสัมบัน หนึ่งกล่าวส่อเสียดด้วยชาติกำเนิดต่ำอุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าคนจันทานคนจักสารนายพรานช่างรถคนเทขยะ ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด กล่าวส่อเสียดด้วยชาติกำเนิดสูง อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านกษัตริย์ท่านพราหมณ์ ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 2. กล่าวส่อเสียดด้วยชื่อที่เลว อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่า ท่านอวกันนกะ ท่านชวกันนกะ ท่านธนิตกะ ท่านสวิทกะ ท่านกุลวัตกะ ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด กล่าวส่อเสียดด้วยชื่อที่ดี อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่า ท่านพุทธรักขิต ท่านธรรมรักขิตท่านสังฆรักขิต ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 3. กล่าวส่อเสียดด้วยตระกูลชั้นต่ำ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่า ท่านเป็นคนตระกูลโกศยะ ท่านเป็นคนตระกูลภารทวาชะ ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด กล่าวส่อเสียดด้วยตระกูลชั้นสูง อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านเป็นคนตระกูลโคตมะ ท่านเป็นคนตระกูลโมคคลานะ ท่านเป็นคนตระกูลกัจจายนะ ท่านเป็นคนตระกูลวาเสทะ ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 4. กล่าวส่อเสียดด้วยหน้าที่การงานชั้นต่ำ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่า ท่านเป็นช่างถากไม้ท่านเป็นคนเทขยะ ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด กล่าวส่อเสียดด้วยหน้าที่การงานชั้นสูง อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านเป็นชาวนาท่านเป็นพ่อค้าท่านเป็นคนเลี้ยงโค ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 5. กล่าวส่อเสียดด้วยศิลปะวิทยาชั้นต่ำ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่า ท่านเป็นช่างจักสานท่านเป็นช่างหม้อท่านเป็นช่างหูกท่านเป็นช่างหนัง ท่านเป็นช่างกระบก ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด กล่าวส่อเสียดด้วยศิลปะวิทยาชั้นสูง อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านเป็นช่างนับท่านเป็นนักคำนวณท่านเป็นนักเขียน ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 6. กล่าวส่อเสียดด้วยความเจ็บไข้ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านเป็นโรคเรื้อนท่านเป็นโรคฝีท่านเป็นโรคกลากท่านเป็นโรคมองคร่อท่านเป็นโรคลมบ้าหมู ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านเป็นโรคเบาหวาน ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 7. กล่าวส่อเสียดด้วยรูปลักษณ์ที่เลว อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านเป็นคนสูงเกินไปท่านเป็นคนเตี้ยเกินไป ท่านเป็นคนดำเกินไป ท่านเป็นคนขาวเกินไป ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด กล่าวส่อเสียดด้วยรูปลักษณ์ที่ดี อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่า ท่านเป็นคนไม่สูงนักท่านเป็นคนไม่เตี้ยนักท่านเป็นคนไม่ดำนัก ท่านเป็นคนไม่ขาวนัก ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 8. กล่าวส่อเสียดด้วยกิเลส อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่า ท่านเป็นผู้ถูกราคะกลุ่มรุม ท่านเป็นผู้ถูกโทสะกลุ่มรุม ท่านเป็นผู้ถูกโมหะกลุ่มรุม ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่า ท่านเป็นผู้ปราศจากราคะ ท่านเป็นผู้ปราศจากโทสะ ท่านเป็นผู้ปราศจากโมหะ ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 9. กล่าวส่อเสียดด้วยอาบัติ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่า ท่านต้องอาบัติปาราชิก ท่านต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ท่านต้องอาบัติถุลลจัย ท่านต้องอาบัติปาจิตตี ท่านต้องอาบัติปาติเทสนียะ ท่านต้องอาบัติทุกกฎ ท่านต้องอาบัติทุพภาสิต ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านเป็นโสดาบัน ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 10. กล่าวส่อเสียดด้วยคำด่าหยาบ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านเป็นอูฐท่านเป็นแพะท่านเป็นโคท่านเป็นลาท่านเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านเป็นสัตว์นรก ท่านไม่มีสุคติหวังได้แต่ทุคติเท่านั้น ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด กล่าวส่อเสียดด้วยคำด่าสุภาพ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวถึงท่านว่าท่านเป็นบัณฑิตท่านเป็นคนฉลาดท่านเป็นนักปราชญ์ท่านเป็นพหูสูตรท่านเป็นธรรมกถึก ท่านไม่มีทุกขติ หวังได้แต่สุคติเท่านั้น ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด 1. กล่าวส่อเสียดด้วยชาติกำเนิดชั้นต่ำ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวว่า ในพระธรรมวินัยมีภิกษุบางพวกเป็นคนจันทานเป็นคนจักสารเป็นนายพรานเป็นช่างรถเป็นคนเทขยะ ภิกษุนั้นไม่กล่าวถึงคนอื่นแต่กล่าวถึงท่าน ต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำพูด กล่าวส่อเสียดด้วยชาติกำเนิดชั้นสูง อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวว่า ในพระธรรมวินัยมีภิกษุบางพวกเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์ ภิกษุนั้นไม่กล่าวถึงคนอื่นแต่กล่าวถึงท่าน ต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำพูด 10. กล่าวส่อเสียดด้วยคำด่าสุภาพ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวว่า ในพระธรรมวินัยมีภิกษุบางพวกเป็นบัณฑิตเป็นคนฉลาดเป็นนักปราชญ์เป็นพหูสูตรเป็นธรรมกถึก ภิกษุเหล่านั้นไม่มีทุกขติหวังสุคติแน่นอน ภิกษุนั้นไม่กล่าวถึงคนอื่นแต่กล่าวถึงท่าน ต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำพูด 1. กล่าวส่อเสียดด้วยชาติกำเนิดต่ำ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวว่า ภิกษุพวกใดกันแน่เป็นคนจันทานเป็นคนจักสารเป็นนายพรานเป็นช่างรถเป็นคนเทขยะ ภิกษุนั้นไม่กล่าวถึงคนอื่นแต่กล่าวถึงท่าน ต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำพูด 10. กล่าวส่อเสียดด้วยคำด่าสุภาพ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวว่า ภิกษุพวกใดกันแน่เป็นบัณฑิตเป็นคนฉลาดเป็นนักปราชญ์เป็นพหูสูตรเป็นธรรมกถึก พวกเธอไม่มีทุคติหวังสุคติได้แน่นอน ภิกษุนั้นไม่กล่าวถึงคนอื่นแต่กล่าวถึงท่าน ต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำพูด 1. กล่าวส่อเสียดด้วยชาติกำเนิดชั้นต่ำ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวว่าพวกเราไม่ใช่คนจันทานคนจักสารนายพรานช่างรถคนเทขยะ ภิกษุนั้นไม่กล่าวถึงคนอื่นแต่กล่าวถึงท่าน ต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำพูด 10. กล่าวส่อเสียดด้วยคำด่าสุภาพ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันว่า ภิกษุชื่อนี้กล่าวว่าพวกเราไม่ใช่บัณฑิตคนฉลาดนักปราชญ์เป็นพหูสูตรเป็นธรรมกถึก พวกเราไม่มีทุคติหวังได้แต่สุคติเท่านั้น ภิกษุนั้นไม่กล่าวถึงคนอื่นแต่กล่าวถึงท่าน ต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำพูด เป็นอาบัติตามวัตถุ อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบัน ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำพูด อุปสัมบันฟังคำของอุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อุปสัมบันฟังคำของอนุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อุปสัมบันฟังคำของอนุปสัมบันแล้วไปกล่าวยุแย่อนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือ 1. ภิกษุไม่ต้องการให้ผู้อื่นชอบตน 2. ภิกษุไม่ต้องการให้ผู้อื่นแตกกัน 3. ภิกษุวิกลจริต 4. ภิกษุต้นบัญญัติ เปสุญญสิกขาบทที่3จบ 1. มุสาวาทวรรค 4. ปัทโสธรรมสิกขาบท ว่าด้วยการให้กล่าวธรรมเป็นบทบท เรื่องพระฉัพพัคคี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นพวกภิกษุชาวภัคคีสอนอุบาสกให้กล่าวธรรมแข่งกันเป็นบทบท พวกอุบาสกจึงไม่เคารพไม่ยำเกรงไม่ปฏิบัติให้เหมาะสมในภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มักน้อยสันโดษจึงพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีจึงสอนอุบาสกให้กล่าวธรรมแข่งกันเป็นบทบทเล่า พวกอุบาสกจึงไม่เคารพไม่ยำเกรงไม่ปฏิบัติให้เหมาะสมในภิกษุทั้งหลาย ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพัคคีว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอสอนอุบาสกให้กล่าวธรรมแข่งกันเป็นบทบท พวกอุบาสกจึงไม่เคารพไม่ยำเกรงไม่ปฏิบัติให้เหมาะสมในภิกษุทั้งหลายจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงสอนอุบาสกให้กล่าวธรรมแข่งกันเป็นบทบทเล่า พวกอุบาสกจึงไม่เคารพไม่ยำเกรงไม่ปฏิบัติให้เหมาะสมในภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดสอนอนุปสัมบันให้กล่าวธรรมเป็นบทบท ต้องอาบัติปาจิตตี เรื่องพระฉัพพัคคีจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใดคือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าอนุปสัมบันคือยกเว้นภิกษุและภิกษุณี นอกนั้นชื่อว่าอนุปสัมบัน ที่ชื่อว่าเป็นบทบทได้แก่กล่าวเป็นบทกล่าวเป็นอนุบทกล่าวเป็นอนุอักขระกล่าวเป็นอนุพยัญชนะ ที่ชื่อว่ากล่าวเป็นบท คือภิกษุกับอนุปสัมบันเริ่มสวดพร้อมกันจบลงพร้อมกัน ที่ชื่อว่ากล่าวเป็นอนุบท คือเริ่มสวดแยกกันแต่จบลงพร้อมกัน ที่ชื่อว่ากล่าวเป็นอนุอักขระ คือเมื่อภิกษุสอนว่ารูปังอนิจจัง แต่อนุปสัมบันสวดพร้อมกันว่ารูแล้วหยุด ที่ชื่อว่ากล่าวเป็นอนุพยัญชนะคือภิกษุสอนให้ว่า รูปังอนิจจัง แต่อนุปสัมบันเปล่งเสียงรับพร้อมกันว่าเวทนาอนิจจา บทอนุบท อนุอักขระอนุพยัญชนะทั้งหมดนี้ชื่อว่าธรรมเป็นบทบท ที่ชื่อว่าธรรมได้แก่พุทธภาษิตสาวกภาษิตฤาษีภาษิตเทวดาภาษิตที่ประกอบด้วยอรรถที่ประกอบด้วยธรรม คำว่าสอนให้กล่าวคือสอนให้กล่าวเป็นบทบท ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆบท สอนให้กล่าวเป็นอักษรอักษรต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆอักษร บทภาชนี ติกะปาจิตตี อนุปสัมบันสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันสอนให้กล่าวธรรมเป็นบทบทต้องอาบัติปาจิตตี อนุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจสอนให้กล่าวธรรมเป็นบทบทต้องอาบัติปาจิตตี อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันสอนให้กล่าวธรรมเป็นบทบทต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกะทุกกฎ อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันสอนให้กล่าวธรรมเป็นบทบทต้องอาบัติทุกกฎ อุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจสอนให้กล่าวธรรมเป็นบทบทต้องอาบัติทุกกฎ อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันสอนให้กล่าวธรรมเป็นบทบทไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุผู้เรียนพระพุทธพจนะที่อาจารย์สอนให้ว่าพระพุทธวจนะพร้อมกันกับอนุปสัมบัน 2. ภิกษุผู้สาธยายพร้อมกัน 3. ภิกษุผู้ช่วยอนุปสัมบันผู้สวดคัมภีร์ที่คล่องส่วนมากสวดส่วนที่ไม่คล่องพร้อมกันกับตน 4. ภิกษุผู้ให้อนุปสัมบันที่สวดคลาดเคลื่อนไปสวดใหม่พร้อมกันกับตน 5. ภิกษุวิกลจริต 6. ภิกษุต้นบัญญัติปทโสธรรมสิกขาบทที่4จบ 1. มุสาวาทวรรค 5. สหเสยสิกขาบท ว่าด้วยการนอนร่วมกัน เรื่องภิกษุบวชใหม่ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณอัคคารวะเจดี เขตเมืองอารวี สมัยนั้นพวกอุบาสกมาฟังธรรมที่อาราม เมื่อพระธรรมกถึกแสดงธรรมแล้ว พระภิกษุเถระทั้งหลายกลับไปที่อยู่ พวกภิกษุบวชใหม่นอนร่วมกันกับอุบาสกในโรงฉัน ขาดสติสัมปชัญญะเปลือยกายละเมอ กรน ผู้อุบาสกพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพระคุณเจ้าทั้งหลายจึงนอนขาดสติสัมปชัญญะเปลือยกายละเมอกรนเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินพวกอุบาสกตำหนิประนามโพลธนาแล้ว บรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษจึงพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุจึงนอนขาดสติสัมปชัญญะเปลือยกายละเมอกรนเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวกภิกษุบวชใหม่โดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกภิกษุนอนร่วมกันกับอนุปสัมบันจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนโมฆบุรุษเหล่านั้นจึงนอนร่วมกันกับอนุปสัมบันเล่า ภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดนอนร่วมกันกับอนุปสัมบันต้องอาบัติปาจิตตี สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ เรื่องภิกษุบวชใหม่จบ